Family
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บช่องเพอร์พามแฟมิลี่วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะครับ
อะไรดูดิ
เป็นเกม Roblox นะครับ ใน map อะไรเอ่ย
ดึงเพื่อนผู้เล่นสองคน
ดึงเพื่อนผู้เล่น 2 คนนะครับก็จะมีพี่เพอร์แล้วก็จะมีน้องพามนะครับเป็นผู้เล่นใช่ไหมครับ
แล้วเขาเป็นคนลาก เนี่ยมันต้องเป็นคนลากคนหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะเข้ามาใน map ก่อนเลยโอเคไหมครับพี่เพอร์เข้า map เลยพี่เพอร์เข้า map แล้วเดี๋ยวให้
ตอนน้องเป็นตัวเนี้ย
น้องพามเข้าตามใช่ไหมโอเคน้องพามเข้าตามนะครับโอเคเข้าร่วม
ตัวน้องเหรียญกัน
โอเครอก่อนนะรอก่อนนะ
รอก่อน
รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เอ้ยโกโจมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่พี่เพอร์รอน้องก่อนนะ
โกโจมาแล้ว
นี่น้องพาม
โกโจตามมา
โอเค
ตามมาพามตามมา
ตาม พี่เพอไปตามพี่เพอไปตามพี่เพอไป
ตามพี่เพอไปตามมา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 นี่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 
ตามพี่เพอไป นะ แบบไหนห้องไหนห้องไหน
อ่ะอันนี้พี่เพอเข้าในนี้
ห้องนี้พี่เพอเข้าห้องนี้พี่เพอเข้าห้องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะพามเข้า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 อีกข้างนึงเข้าตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้าตรงนี้พามกด
เอามันคนละห้องกันนะลูก
มันก็จะอยู่ข้างเดียวกันไง
อ้าว
นี่ไง พามต้องเบรกด้วยนะ
ไหนนะ
โอ้ยพาม ถ้าพามอยากเบรกตรงไหนที่น้องพออยาก
อ๋อ โอเคโอเคก็คือพี่เพอเป็นคนลากพี่เพอเป็นคนลากก่อนเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับ
ให้พามเบรก ถ้ามันถึงขอบตรงนั้นแล้วอ่ะ
โอเคก็คือต้องเบรก
ใช่
ถ้าพามตกค่อยๆไป
ถ้าพามต้องเบรกตรงนี้
โอเคโอเคโอเคป้าเข้าใจแล้ว
อย่าโดด
พี่เพอพี่เราให้พี่เพอเป็นคนนำทางนะครับพามเป็นคนเบรกโอเคนะ
พามอยู่ตรงรถเข็น
โอ้โหมันเป็น map
เหมือนพามอ่ะเจ็บขาอยู่อ่ะ เหมือนพามเจ็บขาอยู่แล้วให้เพื่อนลากอ่ะ แล้วก็ต้องมาลากตรงหน้าผา
โอเค เดี๋ยวช้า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 
ตรงนี้ไม่ต้องเสียว
โอเคเดี๋ยวให้
ตรงนี้ไม่ต้องเสียว
พามอย่าเพิ่งเบรกนะพามอย่าเพิ่งเบรกให้พี่เพอไปก่อนพี่เพอเดินก่อนพี่เพอเดินก่อนถ้า
เอ้ยหยุดหยุดหยุด
พามจะตกพามก็เบรกลูก
หยุดเบรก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 
โอเคโอเคโอเคปล่อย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 
ถ้าพี่พอโดนอันนี้พี่พอจะล้มลง
ปล่อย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 
เอ้ย
เบรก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 
เบรกแล้วเบรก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 อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมองไม่เห็น
เบรก
ไหนอ่ะ แล้วหมุน
มาติดเมื่อกี้
หมุนยังไงพามจะหมุนหมุนมันยังไงลูกหมุนหมุนอ๋ออย่างงี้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  เบรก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  โอเคโอเค ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆตอนนี้เรากำลังจะข้ามอะไรครับข้ามเหมือนเป็นสะพานนะป๊าดูว่ามันเป็นเหมือนสะพานนะ
จุ๊บ
ช้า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 พี่ไปช้า
อย่าเพิ่งกดนะ
ช้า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 โอเคโอเคไปแล้วพามแล้วเบรกเบรกเบรกจะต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 กโอเคโอเค
ไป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 อย่าเพิ่งเบรกเลยบ้าง
อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกพี่เพอเดินไม่ได้
เบรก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 
เบรก โอเคโอเค
ช่วยพามด้วยนะป๊าป๊า
เดี๋ยวป้าช่วยเดี๋ยวป้าช่วยพามนะเบรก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 โอเคเอาไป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 
เบรก
ไปไป
อย่าเพิ่งเบรกเบรก
อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรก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 
เบรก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  อย่าเพิ่งเบรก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 
เบรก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 เอาปล่อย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 
ไปไปไป
เบรก
เบรก
เราตกลงไปแล้วครับเราตกลงไปแล้วนะครับโอเคอ่ะ เรากลับไปใหม่ถือว่าเดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวก่อนนะคือเมื่อกี้เท่ากับว่าเราเขาเรียกว่าทดสอบก่อน โอเคไหม ทดสอบก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะเป็นเพอก่อนเพอจะเป็นคนขับใช่ไหมน้องพามเป็นคนนั่งใช่ไหมครับ เอาเพอฟังป้าก่อนดิลูก เพอเป็นคนขับใช่ไหมครั้งแรกแล้วก็พามเป็นคนเบรกใช่ไหมและครั้งหน้าพามเป็นคนขับเพอเป็นคนเบรกโอเคไหมครับตามพี่เพอไปตามพี่เพอไป
เล่นแป๊บเดียวแล้วเขาก็ตก map อ่ะ
ตามพี่เพอไปพี่เพอเข้าห้องไหนล่ะ
เอาก่อนเอา ทำเข้าตรงนี้ทำเข้าตรงนี้
ทำเข้าห้องนี้
กดกดกด
เอา
กด กด
โอเค
เฮ้ยเพื่อนครับ
อ้าว
ออกออก
ออกออกออก
อ้าว
อ้าวออกไปได้นะออกมาแล้วนะ
ทำต้องมีซื้อตัวละคร
อ้าวก็พี่เพอเข้าช้าพี่เพอเข้าช้าไงเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวป้าพาเข้าห้องก่อน เอาป้าเข้าแล้ว เข้าแล้วคู่ ยังไงอ่ะ
กด
กดแล้ว โอเคโอเคครั้งนี้
ลาก
ครั้งนี้ใครเป็นคนลาก พามเป็นคนลากนะ
เบรก เบรกทำไปไม่ได้มัน
ติดพามต้องกลับมาก่อนลูกพามต้องกลับมาก่อน
ทำเล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่ได้พามเล่นพามน้องพามก็เล่นเป็นลูกน้องพามก็เล่นเป็น
ไป ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยไป
เบรกเบรกเบรก
เอาชนเดี๋ยวให้เพื่อนไปก่อนให้เพื่อนไปก่อนให้เพื่อนไปก่อนดีกว่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
ให้เพื่อนไปก่อน
ค่อยๆไปค่อยๆไป
พาค่อยๆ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 พาช้าๆนะลูกนะ ช้าๆนะช้าๆนะ
พี่เบอร์เริ่มเบรกด้วย
เอาเพื่อนหล่นไปแล้ว เอาตอนนี้เหลือเราแค่คู่เดียวใช่ไหมไม่ออกไม่ออกไม่ออก
คนอื่นเขาอาจจะไปไกลก็ได้เนี่ยเนี่ยคู่นึงเนี่ยเขาเพิ่งมาด้วยเขายังใส่ผมมือ
เดี๋ยวพี่เพอเป็นคนเบรกหรือเราเป็นคนขับไง
ไม่จะเบรกตลอดเวลา เบรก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 ทันเบรกทันเบรกทัน
ไปแล้ว เราก็ ครั้งรอบแมตช์แรกก็คือพี่พามหล่นไปแล้วนะครับรอบนี้เดี๋ยวรอบนี้พี่เพอจะเป็นคนขับใช่ไหม
ใช่เราจะไม่ให้ตก
เดี๋ยวป้าพาเข้าให้
จะเล่นนานๆแล้วก็ไม่ตกเลย
ประตูแรกเลยประตูแรกเลยลูก
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวป้าเป็นคน โอเค
เข้าเข้าเลย อ้าวอ้าวอ้าวเข้าเข้า
ทีนี้พามเป็นคนเบรกพี่เพอเป็นคนขับ นะครับ
เ
พามปล่อยก่อนให้พี่เพอ
เบรกตอนไหนเบรกนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ตอนไหนที่ให้เบรกก็เบรกนะ
เดี๋ยวพี่เพอจะบอกให้เบรกนะ
เบรกเบรกเบรก
โอเค เบรกโอเคโอเคโอเค
ต้องเบรกตรงนี้ปลอดภัย
แล้วทำไมพี่เพอหันทางนี้พี่เพอถนัดเหรอพี่เพอไม่หันไปข้างหน้า
ช็อกล็อกชิป ตรงนี้
พามปล่อยก่อนพามปล่อยก่อนลูกพามปล่อยก่อนโอเค
โอ้เบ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  เบ อันนี้ไปได้อันนี้ไปได้พามต้องเบรกพาม
ยังเบรกไม่เบรกช้าๆพี่เฟยช้าๆหน่อยพี่เฟยช้าๆหน่อย
พาม
พามปล่อยก่อนลูกนะพามปล่อยก่อนนะอ่ะไป
ไปไม่ได้
ไปจิ
เบรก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 
โอเค
ค่อยๆไปค่อยๆไปพามไม่ต้องเบรก
ไม่ต้องเบรกไม่เบรกเดี๋ยวป้าช่วยพามเบรกเองเดี๋ยวเราเบรกพร้อมกันนะครับ อ่ะพี่เพอไปตรงๆพี่เพอขึ้นไปตรงๆดิ อ่ะไปพี่เพอขึ้นไป
เบรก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 
เพอ เอาเดี๋ยวป้าปล่อยเพอดึงนะ1 2 3ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเร็วเพอดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมา
เพอไม่ขึ้นแล้ว หล่นตายคู่เลยนะครับ โอเคสำหรับนะครับสำหรับวันนี้เรามาเล่น Roblox map อะไรนะครับ
map ผู้ดึงผู้เล่นสองคน
ดึงผู้เล่น2คนนะครับเป็น map อะไรต้องเล่นคู่กันใช่ไหมต้องเล่นคู่กันใช่ไหมถ้าเราเล่นคนเดียวก็จะมีเพื่อนในเกมแบบว่าเล่นด้วยใช่ไหมครับ
เล่นด้วย
ใช่แต่ว่าถ้าเรามีแบบว่าคนแบบว่าอยู่ด้วยกันเงี้ยเราก็เล่นด้วยกันได้อย่างน้องเพอใช่ไหม
กับพาม
น้องเพอกับพามเล่นด้วยกันใช่ไหมครับ เพอกับพามเล่นด้วยกันนะครับก็สลับกันก็เพอเป็นคนขับพามเป็นคนเบรกเพอเป็นคนขับพามเป็นคนเบรกเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาเล่น map ดึงเพื่อน
สองคน
2คนใช่ไหมครับ โอเคฝากกดติดตามช่อง PearlPrime Family ด้วยนะครับ บ๊ายบาย